มึงพากูมาที่ไหนกันวะเนี่ย มีแต่ผีเต็มไปหมดเลย
พวกมึงจะกลัวเหี้ยอะไรกันวะ มึงดูอย่างชาวบ้านบางระจันดิ เขาต่อสู้เพื่อปกป้องหมู่บ้าน
แต่เขาก็ตายกันหมดแล้วไม่ใช่หรอมึง
เออวะ มึงดูอย่างพระชาวิชัยดาบหักสิ เขาต่อสู้เพื่อปกป้องหมู่บ้าน
แต่สุดท้ายเขาก็ตายกันหมดไม่ใช่เหรอวะ
เออว่ะ
ไปกันเถอะมีแต่ผีเต็มไปหมดเลย
พี่มาก
สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Ghost Run งานวิ่งสำหรับผียุคใหม่ <laughs> ตอนนี้เราก็เป็นเวลา ตีสามสี่สิบห้า เรามาถึงงานกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศงานกันสักนิดนึง
โอ้ยสุดยอดเลย
สวัสดีครับพี่แจ็ค
เท่เลยอ่ะ
งานวิ่งสำหรับผียุคใหม่
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
<laughs> อ่าเดี๋ยวหมูเซลฟี่เลย
นี่แหละแม่นาคก็มา
เอ้ย โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับพี่แจ็ค เฮ้ย โอ้โห มาแล้วครับงาน The Ghost Run นะ สิบกิโลของเรา วันนี้ วันนี้เรามา นุ่งโจงกระเบนนะแล้วก็ วิ่งงาน The Ghost Run กัน นำทีมโดย แม่นาค ส่วนพวกเรา
แถวนะครับอย่าออกนอกเส้นนะ
ส่วนพวกเราคือพี่มาก ซึ่งพี่มากเนี่ย <laughs> เพิ่งจะเดินมาร้อยโล <laughs> ตอนนี้ก็คือ เขายกเยกมาก
เริ่มเร็วไป
เพจหกหน่อยๆเบาๆหน่อย ปัญหาเดียวของการแต่งตัวแบบนี้ก็คือ สโลงมันจะบาดนะทุกคน พี่มากเข่าไม่ค่อยดี หนึ่งกิโลนะฮะตอนนี้ ทีมพี่มาก พระโขนงยังแข็งแกร่งอยู่
สบายครับ อีกกิโลที่สองไม่เหนื่อย
ตอนนี้เจ็ดสองศูนย์ทุกคนก็แหกกันแล้วนะฮะตอนนี้ กิโลที่หนึ่งผ่านไปครับ เจ็ดสองศูนย์ ก็บรรยากาศเนี่ยก็ วิ่งรอบ ที่อุทยานของอยุธยานะฮะ ก็ประมาณสิบโล นุ่มๆนะฮะ ทุกคนพยายามวิ่งให้พร้อมๆกันนะ อ่าน้ำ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  หนึ่งจุดสี่ครับมีน้ำ มีน้ำให้ทาน พี่มาก เป็นไงฮะหนึ่งจุดห้ากิโล
สบายครับ
ตอนนี้ปัญหาเดียวคือ มีแววว่าสโลงบาดไข่นะตอนนี้ <laughs> ไม่น่าเลยนะทุกคน
เป็นไงครับทีมผี
มันสโลงแค่หลุด
สโลงจะหลุด เอา
มาหมดละ ปวดไหล่
ปวดไหล่ แม่นาคเป็นไงบ้างแม่นาค
อาการเป้ยี่สิบโลยังอยู่ที่หลัง
ได้เรื่อย
แต่ร้อนนะ
ๆมีผีปวดหลัง เราจะไปตามล่าที่หยด
อันนี้คือแก๊งเล่าผีเหรอ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ
โอเคค่ะ
สบาย
ครับทุกคนตอนนี้เราวิ่งมาได้สามกิโลแล้วฮะ ก็ กำลังผ่าน เจดี ตอนนี้เพจแม่นาคเราไม่ลดเลยครับ วิ่งอยู่ที่เจ็ดสามห้าฮะ ซึ่งตอนนี้ เจ็ดกว่าเราก็วิ่งจะไม่ไหวแล้ว
นิ่งสุด
อาการตึงแบบ ไม่รู้จะตึงยังไง เหมือนตอนนี้ เป้ยังอยู่บนหลังอยู่ฮะยี่สิบโลตอนนี้
เฮ้ยใครขี่หรือเปล่า
ไหลเลยหอยเลย
มีใครขี่หรือเปล่า
ไม่น่าเลยครับไม่น่าเลย นะฮะควรจะต้องพัก
ๆพี่มากบอกวิ่งไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ สามจุดสี่หนึ่ง ฮะทุกคน ก็ ตอนนี้วิ่งเพจเจ็ดก็แย่แล้วนะ หลังจากที่ หยุดไปเดินป่ากันมานะฮะทุกคนก็ ขาเขือไหลเลยยังมีปัญหาอยู่ครับตอนนี้ ตึงทุกส่วน ขนาดขาที่สามยังตึง โอ้โห ตอนนี้มันเสียดสีก็สโลงอยู่ฮะตอนนี้
อะไรครับนี่
แสบแล้วเนี่ย ไม่มีใครสโลงบาดเลย
ไม่โดนละ
อ่ะ ตอนนี้ทีมพี่มากเป็นไง อ้าว กูไปล้างหน้าหนวดหายเลยคันนี้
อ้าว
ไอ้ห่าเอ้ยหนวด
รู้หมดเลยว่าเป็นผู้หญิงปลอม
เออ หนวดปลอมหายไปเลย โอ้พี่มาก
ตั้งนาน
เออ เย็นไงอยากเย็นไง สี่กิโลครับตอนนี้สามสิบสองนาทีแล้ว ก็ แฟนซีนะวันนี้
อ่ะ
แฟนซี
แฟนซีชิว
อย่าไปเอาอะไรเยอะ ตอนนี้สภาพร่างกาย ไม่ค่อยดี
ๆสภาพ
วิ่งยังไง
ก็ไม่ค่อยดี
วิ่งยังไงให้ปวดหลัง
ก็ไม่ค่อยดี
ตอนนี้
ไอ้
พี่มากกับแม่นาคแข็งมากนะ
อืม
แข็งโป๊กเลยนะคู่นี้นะ เราแย่แล้วตอนนี้
แย่แล้ว
โอ้โห คืองานวิ่งนี้มัน after เดินแม่เงามาร้อยโลครับทุกคนก็ได้เดินแล้วตอนนี้น่าจะวิ่งไม่ได้
ไปถนัดเดินซะแล้ว
เออขาเขอเริ่มแย่แล้วนะทุกคน ตอนนี้เข่าเข่าลง ลงจากบ้านแม่หาดมาศพโขงเนี่ยสิบสี่โล
เออ
ลงต่อเนื่องแบบ เข่ากระแทกมาประมาณสัก ต่อเนื่องยาวสุดคือสองโลอ่ะ แล้วเป็นหินลูกรังแดงนะทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปเนี่ยน่าจะมาก่อนคลิปแม่เงาเพราะแม่เงากันฟุตประมาณหกชั่วโมง
อืม
มาก็ กลับมาที่ The Ghost Run นะฮะของเราก็ วันนี้ก็คนนับเป็นพันนะจันหมู
ใช่
คนใช้ได้อยู่นะครับ
คนเขาเรียกว่าแฟนคลับนะ
ใช่
แฟนคลับ The Ghost คนที่ฟัง
ใช่
ฟัง The Ghost อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็บรรดาแบบว่า The Ghoster นะฮะ
The Ghoster
เป็น เป็นงานวิ่งผีที่วัยรุ่นที่สุดนะ
อ่า
เพราะแต่ละคนก็ เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบนะฮะ
ถูกต้องครับเป็นสโลแกนเขาเลย
ใช่ ดีนะเขาไม่มีลำโพงเปิด The Ghost อยู่
เออหลอนกันอีกคันนี้
ใช่อันนี้เราก็มาเข้าร่วมกันด้วยธีม พี่มากพระโขนงอ่านะฮะก็เป็นซีนของการไปออกรบ
ที่มาก ออกรบใช่
ตอนต้นเลย
ถูกต้องครับ
นะฮะแล้วก็มี แม่นาคอยู่
นาคแม่นาคอันนี้คือหนีตามพี่มากมาเลย
อ่าแม่
ไปด้วย
แม่นาคคือเป็นผู้นำของกวนนี้นะฮะ
ไปลุย
อ้าวมาครับพี่ อันนี้วิ่งตามแม่นาคผมได้แม่นาคผมแรงมาก
เป็นผมทิ้งลูกแล้ว
ลูกเป็นหมาฮะตอนนี้ ตอนนี้ปัญหาอย่างเดียวคือสโลงบาดไข่นะฮะทุกคน อย่าหาทำเด็ดขาด อ่าก็ ทีม The Ghost Runner ฮะ ไปครับวิ่งไป เราก็เข้าสู่โหมดสองร้อย แปดร้อยนะฮะเดินสองร้อยวิ่งแปดร้อยไป เราก็ไปจบกันที่ ห้ากิโล โอ้ยแต่ตอนนี้ มีปัญหาแสบน่องแล้วฮะตอนนี้ อ่าอันนี้วิ่งแปลกๆนะฮะตอนนี้ต้องกางขาเล็กๆ เฮ้ยแม่นาคเบาๆหน่อยแม่นาค อันนี้ไม่ไปหาหมอครับพี่มีดปากหัวขนาดนี้ฮะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะฮะเดี๋ยวผมโทรหา ไอ ซี ยู ให้แป๊บหนึ่ง โอ้ไม่ได้วิ่งมา มันได้วิ่งมาเดือนหนึ่ง
อย่าหาทำเด็ดขาดเลยนะ
เออ
ครั้งเดียวพอเลยอะ
ประเด็นเนี่ยกูจะไปเล่นสโนว์บอร์ดลำบาก
กดกดสูตรวิ่งมา
ครับหลวงพ่อบิณฑบาตแล้วนะฮะตอนนี้ หลวงพ่อบิณฑบาตแล้ว พี่มาก
นี่ถ้ามีอะไรนี่ฝากชุดนี้ไปใส่บ้าน
มาไม่น่าอีกร้อยเมตรแล้ว ผมห้าโลแล้ว โอ้ อ่ะ โอ้ ตอนนี้สี่สิบเอ็ดศูนย์หนึ่ง
สี่สิบเอ็ดศูนย์หนึ่ง
ฮะ ห่าง พี บี อยู่ประมาณหกนาที
ทีวีอันสิบไอ้น่าละ
ห้ากิโล
คนนี้ต้องวิ่งเร็ว
เอา
เฮ้ย
เอาพอ
เพื่อไผ่
เพราะว่า เราควรจะต้องวิ่งประมาณนี้แหละตอนนี้ ไม่ไหวอะนะทุกคน
เร็วครับเราต้องไปช่วยใครบ้าง
โอ้ เดี๋ยวส่งพี่ออกไปตีกรุงศรีอยุธยาให้ก่อนนะพี่ อ่า กินน้ำกินน้ำ หกกิโลครับทุกคน
หกละ
ตอนนี้นาฬิกายังได้ห้าแปดห้าอยู่ แต่ official เขาหกกิโลแหละ ก็ดีครับวิ่งน้อยกว่าเดิม <laughs> หรือว่าวิ่งลัด เดี๋ยวเราจะ สักสองร้อยนะ แล้วก็ค่อยว่ากัน อิโนสุเกะเราวิ่งไปนู่นแล้วนะฮะไม่ไม่ทันละ
เออ
เป็นสายฟ้านะเร็วมาก
ไม่ใช่ฟ้า
เดี๋ยวดูแม่นาคก่อนแม่นาค แม่นาคไงฮะ ตอนนี้ยังอุ้มลูกได้อย่าง สบายใจ เดี๋ยวเราจะส่งเปลี่ยนตากล้องให้ครับตอนนี้หกโลแล้ว เราเจเนเรชั่นกู
ไปแล้ว ตูดหลุดแล้ว
นะ พอละ
กางเกงแล้วมัน
ตอนนี้ละไม่งั้นแม่งบาดไข่ อย่าหาทำมาใส่ตลกวิ่ง ไม่เห็นไส้ไหนแล้ว
ไงไม่นะ
อยากเลี้ยงลูก
เฮ้ย ไม่เอาแล้วลูก
เอาไม่ได้ก่อน
แล้วมันอยู่ตรงนี้นู่นเข้าไปนู่นแล้วนู่น
ไม่ทันอ่ะทำไมไวกันจัง
โอ้ แทงเข่าครับแทงเข่าแล้วเท้าตบเท้าตบนี่ เอ็นตัวไปข้างหน้าครับเอ็นตัวไปข้างหน้านิดนึงครับถ้าวิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็หมดแรงแล้ว
เหนื่อยแล้วครับ
ตอนนี้ก็คือ ให้พี่มากเลี้ยงลูก
ไม่น่าไม่ไหวแล้ว จะทิ้งลูกแล้วมี
อ่า เจอแล้ว ผีข้างทาง โอ้ย เบรกก่อนเบรกเบรกเร็ว เบรกตรงนี้เบรกตรงนี้เบรก เจอผีไหนผีอยู่ไหนเนี่ย ว้าย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาแล้วผีไม่วิ่งเหรอเนี่ย
พี่เอาเมียพี่ไปด้วย
โอ้ยเอาแล้ว เอ้าเมียใหม่อะนี่อย่างเงี้ย
จังหวะดอก
นี่ต่อหน้าเลยนะเนี่ย เฮ้ยคนไหนของจริงเนี่ย แอบ
แย่
แอบไปทำมาตอนไหนเนี่ย ช้าช้าช้า รอพี่แกนด้วย เดี๋ยว ทีละคนได้ ขอบคุณครับ รออยู่เนี่ยนู่นมีตรงนู้นอีกท้ายโอ้โห ตอนนี้นะ เรา มาเพื่อรูป ไอ้ยตกหมดแล้วตอนนี้ แปดจุดสี่ กิโลแล้ว อ่ะ กิโลที่เก้าแล้วทุกคนตอนนี้ ก็วันนี้ไม่ได้มี เอาไปลงเวลาอะไรนะเพราะว่ามันคืองานแฟชั่นแฟนซี สนุกสนานนะฮะวันนี้เรามากันในทีม พี่มากพระโขนงนะฮะ มากับพี่มากแล้วก็แม่นาคและไอ้แดงอยู่ข้างหน้า <laughs> เราเป็นเหมือนบอดี้การ์ด
บริการ
เป็นไอ้เผือก
คัดท้ายไว้
เป็นไอ้เผือก <laughs> ไอ้นี่ ไอ้คนเนี้ยลักๆขี้กลัว เดี๋ยวไปดูละครคุณธรรมของเรานะ ติดตามด้วย <laughs> ของจริง ก็กิโลสุดท้ายนะครับตอนนี้หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีครับกับเก้ากิโลนะวันนี้ ชิวๆ หลังจากที่ น่าจะไม่ได้ซ้อมมาเลยนะเป็นเดือนเลยนะครับบาง ไปซาปาเอยไป เดินเขานะครับอีกสิบวันนะครับแล้วก็ กลับมาวิ่งเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยว ไปต่อกันที่ The Master Extreme Snowboard อีกสิบวัน ชีวิตคือการทรมานร่างกาย สนุกสนานกันเหลือเกิน คือตอนนี้ พี่มากก็คือรับรับบทเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ดูแลลูกดูแลแดงแทนนะเพราะว่า อีนาคนี่หลังจาก หยิบมะนาวแล้วก็ไม่ทำอะไรแล้วตอนนี้ เอาคงกับข้าวไม่เอาแล้ว <laughs> เดี๋ยว สมัยก่อนอีนาคมันมีแอมโมเนียด้วยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอ้ นะ <laughs> สภาพ
อันนี้คือ หน้าซีนี่คือแบบ
อ๋อไม่ได้แต่งนะ ของจริง ดูครับใครจะมีลูกกับพี่มากนี่ดูไว้นะฮะ พี่มากเขาดูแลลูกอย่างดี ไม่ต้องห่วง โอ้ เอา จบแล้วครับทีม พี่มากของเรา ไอ้กล้องใหญ่
ไม่ไม่สำคัญนะคะ
เราเน้นเข้าร่วม
ใช่ไม่สำคัญตอนนี้เราเน้นอย่างเดียวคือเน้นเข้าร่วมนะคะ
จบจบจบ
มาเจอกัน
หนึ่งสามศูนย์
The Ghost นะ
ทุกคน
มาเจอเลยนะคะทีมไม่ว่าจะเป็นทีมงานก็ดีหรือว่านักวิ่งก็มาพบปะ
ครับผม
มาเจอกันนะคะจากปกติเราเจอกันแต่ในเนาะ
เออ ได้บัตรอาหารเรียบร้อยครับ สภาพแม่นาคหลังจบสิบโลฮะเอ้ยคุณจบฮามาราธอนมาแล้วคุณมาอะไรเนี่ย อะไร มันเป็นยังไง
มันทำไมมันถึงชื่นใจจัง
เป็นอันจบไปแล้วสำหรับงานวิ่งของวัยรุ่น The Ghost Run นะครับ ก็ สนุกสนานวันนี้ แม่นาคกับพี่มากฮอตมากเพราะว่า แม่นาคแม่งทิ้งไอ้แดง <laughs> ให้พี่มากวิ่งตลอดทาง นะฮะก็เป็นอันจบสิ้นสำหรับงาน The Ghost Run นะก็หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานครับคลิปนี้ The Master Running Club นะฮะจะไป trekking นะเมื่อกี้ นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วย มีงานวิ่งอะไรก็อย่าลืมติดตามดูวันนี้ ลาไปก่อน อย่าลืมฟัง The Ghost Radio ด้วย สวัสดีครับ